เอาเลยครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนัดที่สิบสองของฤดูกาลครับไทยล้วนเอาครับจังหวะนี้ทะลุขึ้นมาบอลที่วอสซี่จูเนียร์คืนหลังกับไปเดียร่ายิงลูกนี้โอ้โหรับได้ครับมา เอกสิทธิ์เปิดยัดเข้าไปจังหวะนี้ชกได้ปิยวัฒน์ เอาครับบอลอยู่ที่พิทักษ์พงษ์จ่ายเข้ากลางสุภกรยิงไกลแล้วโอ้โหลูกนี้แม่ super save ครับ ผู้ยิงไกลมากครับสุภกรคาดาเป็น ไปอีกซ้ายนะครับเกมนัดนี้ดูครับยิงบอลเนี่ยจะฮุกลงใต้คานด้วยครับ พิทักษ์พงษ์เปิดลูกเตะมุมเปิดเข้าไปโหม่งไม่ตรงกรอบครับเรซิโอ ทำคะแนนให้ทันแล้วครับปีนี้ตกชั้นสี่ทีมครับแม่ลูกมงของเรซิโอ เอาครับเปิดยาวพิทักษ์พงษ์ โอ้โหลีเสียงมงไม่ได้ครับแถวสองยิงยัดเข้าไปแม่เดียร่าลีสกัดออกมาได้ ชุลมุนในกรอบเขตโทษครับ เนี่ยครับจังหวะที่เปิดยัดนะเป็นชรินครับ ชรินบุตรห้าครับที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วก็ลงมาเล่นบอล สี่ เชียร์วัดออกไปด้านซ้ายที่วอลซี่จูเนียร์ วอลซี่จูเนียร์ เจอกับสกลวัฒน์โอ้โหคู่นี้เจอกันหลายครั้งในเกมนี้แล้วครับ จ่ายสั้นๆลูกนี้ลุยไปโดนแซะไม่ว่าอะไรครับผู้ตัดสินแล้วก็เป็น นักฟุตบอลที่เรียนมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒมาด้วยกันด้วยนะครับโอ้โหยิงจังหวะนี้ เปิดยาวขึ้นมาเอาครับจังหวะนี้โอ้โหเปิดทันหรือเปล่าครับชรินไหวเสาสองมาสุภกรมงไม่ได้อู้ยังไม่ออกนะครับ โอ้ยอดเยี่ยมครับ ดูจังหวะนี้อีกครั้งครับ โอ้ยังไม่ออกนะครับเร็วมากครับชรินบุตรห้า แต่ว่าโอ้จังหวะมงครับสุภกรนี่ ศีรษะไปโดน ถ่ายทอยครับของเอกสิทธิ์พิทักษ์พงษ์ใจเข้ากลางเอาครับ บอลดิชรินชรินให้เลซิโอเลซิโอยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับแม่ โอ้พยายามยิงเน้นๆแล้วครับแมทเทียสยกนิ้วให้เพื่อนเลยครับ เนี่ยครับดูชรินครับเปิดฉลับนิดนึงครับ บอลย้อนหลังธนาแล้วยิงโอ้ลูกนี้ติดเซฟครับแม่พยายามจะ ชาเมลีเอาครับมองหาช่องแล้วจังหวะนี้ใจเข้ากลางโอ้โหแม่โดนใหญ่นิดเดียว อูลีออกไปด้านขวาที่ลีเซียง เน้นริมเส้นเลยนะครับลีเซียงโยนยัดไปจังหวะนี้โอ้โหรับได้ครับวรวุฒิ ชาเมลีโดนอัดอีกแล้วครับ เอาครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเลยครับ ครึ่งแรกนะครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ เปิดเข้ามาโอ้โหเอ้าไม่ดีแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหเสียประตูเร็วมากครับในครึ่งเวลาหลังครับ แม่โชคบอลพลาดครับปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ เป็นจังหวะที่เอกสิทธิ์นะครับ เปิดยัดเข้ากลางจังหวะนี้ครับ โอ้โหเป็นสุไลมานเลยครับ ในจังหวะที่ปิยวัฒน์เนี่ยชกบอลแล้วไปโดนสุไลมานครับ สุไลมาน ทำประตูให้บางกอกขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหเสียประตูง่ายไปหน่อยครับขอนแก่น ไปด้านขวาครับพิทักษ์พงศ์ ดีเซียงเปิดมาลูกนี้โอ้โหสุปกรณ์ครับมงแต่ว่าติด ศีรษะ ความสูงนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ จังหวะเปิดนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันครับดีเซียง เปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหดีเซียงมงไม่ได้ครับแถวสองมาแล้วโชคยิ่งยันลูกนี้ติดบล็อกผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เอาครับธนาเปิดหยอดมาโอ้โหลูกนี้แม่ได้มงด้วยนะครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบเสีย พลาดไปนิดเดียวนะครับในช่วงครึ่งหลัง ใบเหลืองคนแรกเลยนะครับของเกมนี้ เปิดเข้ากลางมาโอ้โหมงลูกนี้ไม่เต็มศีรษะครับแม่บอลข้ามคานเหลือสามสิบกว่านาที เอาครับไปที่ชรินชรินเอาแล้วครับเปิดยัดมาเฮ้ยโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โหบอลกำลังจะเสียบเสาสองเลยครับชรินบุตรห้า เนี่ยครับ โอ้โหเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านครับ แม่ถ้าโดนใครสักนิดเดียวนี่เข้าเลยครับ สุปกรณ์เปิดมาที่เรซิโอเอาละครับเรซิโอเรซิโอเปิดเข้ากลางลูกนี้เอ้ารับหลุดมือแล้วลูกนี้โอ้ฟาวแล้วครับ เนี่ยครับจังหวะเปิดอันตรายนะครับเรซิโอดึงตัวเองออกมา เก็บบอลทางริมเส้นครับลูกนี้ ว่ายังเป็นเกมบุกต่อเนื่องนะครับของขอนแก่นบอลที่ชรินโอ้จังหวะนี้ครับ ชรินครับ ไป โดน จังหวะแถมของหมีเดชครับเกมเริ่มจะดูเดือดแล้วครับแต่จังหวะนี้ครับ <laughs> มีดีด แถมกันนิดน้อยครับ ชรินบุตรหาดครับ อ้าวจังหวะนี้ ลุ้นเลื่อนชั้นเลยนะครับสำหรับบางกอก สุภกรโยนย้อยจังหวะนี้โอ้โหต้องปัดเลยครับ มา อยู่กับทีมตั้งแต่วัยรุ่นเลยครับตั้งแต่ยี่สิบสองปีครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าทีมไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับปัดไปได้ครับ โดนประกบหมดเลยครับโชคโยนเลซิโอมงสะบัดแล้วลูกนี้โอ้โหปัดได้ โอ้ปัดออกไปครับเป็นลูกเตะมุม เสมอภาคศรีนนท์ ดูจังหวะลูกเปิดของโชคสุขแก้วจังหวะนี้มงสะบัดได้ดีเลยครับเรซิโอแต่ว่านี่ครับปลายมือครับ พิทักษ์พงศ์เปิดยอดเข้ากลางจังหวะนี้โอ้โหมงสกัดออกไปได้ ชาวร้อยเอ็ดนะครับแต่มาเล่นให้กับขอนแก่นฟรีคิกโอ้โหลูกนี้ข้ามคานครับพิทักษ์พงศ์มนัสมนัสมองหาเพื่อนทะลุโอ้โหลูกนี้แรงไปครับเข้ามือวรวุฒิการพบกันนะครับ เปิดมาจังหวะนี้เอ้าแล้วโอ้โห ตกจังหวะนี้ครับออกมาตัดบอลพลาดอีกแล้วครับปิยวัฒน์สกลวัฒน์เปิดจังหวะนี้เอ้าโหปัดได้ครับวรวุฒิ ทำท่าดูกันอีกครั้งครับลูกนี้ จังหวะออกตัวมานี่พร้อมกันครับแต่ว่าโอ้มีจังหวะชนกันนิดหนึ่งครับวรวุฒิกับหลีเซียง จังหวะที่ปัดไปแล้วนะครับสำหรับวรวุฒิแก้วผูก เนี่ยครับตัดสินใจชกได้เร็วครับ ซีจูเนียร์ลุยไปจังหวะนี้โอ้โหกระชากเลยครับ เร็วมากเลยครับบอลซี่ สองต่อสองโอ้โหโดนแซะจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะเหยียดขาของยอดเยี่ยมนี่ก็ เต็มที่เหมือนกันครับจังหวะนี้ เนี่ยครับ ไปแซะด้านหลังนี่ ลูกนี้นี่ให้ก็ได้นะครับ เปิดเข้ากลางจังหวะนี้โอ้โหมองไม่โดนครับ อ่า อู้สุดท้ายเนี่ยไปโดนหลีเซียงครับ เนี่ยครับ เปิดมาจังหวะนี้ บอลเนี่ยโอ้โหไปโดนไม่เต็มศีรษะครับหลีเซียงจังหวะนี้ก็ดันขึ้นมาเป็นแดนหน้าด้วยนะครับ บอลอยู่ที่โชค โชคโดนทำฟาวล์จังหวะนี้ อ่าแล้วผู้ตัดสินก็ป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ